นี่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไงถึงไปขุดเรื่องเก่าเป็น20 ปีอย่างเงี้ยมาพูดเนี่ย
คุณก็ช่วยทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม ทำให้ฉันเลิกระแวงคุณสักทีว่าคุณน่ะไม่ได้คิดถึงยายแฟนเก่านั่นน่ะ ยายดาราตัวประกอบคนนั้นน่ะ ฉันแอบเห็นนะว่าคุณน่ะ แอบดูละครมันอยู่ด้วย
นี่เวลาพูดถึงคนอื่นน่ะก็พูดให้มันดีๆหน่อย แล้วผมไม่ได้แอบดูนะผมอยากดูผมก็ดู แล้วผมอยากจะบอกคุณไว้เลยนะ ที่ผมเลิกกับนุ่นไป มารับผิดชอบคุณแต่งงานกับคุณเพราะว่าคุณท้องเนี่ยอยู่จนลูกมันโตมาถึงขนาดนี้ไม่เคยนอกใจคุณเลยสักครั้งถ้าผมทำขนาดนี้แล้วคุณไม่พอใจนะ คุณไปหาคนอื่นเลย ผมทำได้แค่นี้แหละ
ทำไม อยู่กับฉันคุณต้องอดทนมากนะหรือไง ใช่สิ คุณมันไม่เคยรักฉันอยู่แล้วนี่ อยู่กับฉัน คุณก็ทำตัวสังกะตายทำหน้าเหม็นเบื่ออยู่ตลอดเวลา ฉันถามหน่อยเถอะ คุณจะให้ฉันทำยังไง ที่ฉันต้องอยู่กับคนที่ทำตัวเหมือนท่อนไม้ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกแบบคุณน่ะ